เปิดได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันยามแลงๆ น้องเติ้ลก็ลงมาหดดินบล็อกไว้ถ้าช่างมื้ออื่น
น้อย
ฮะ
ต่อไฟแนวใด
แนวใด
ต้องเข้าไปเปิดคันอ่างอยู่ในห้องถึงมาเปิดได้
เอ้า ก็แนวนั้นแหละ สิเฮ็ดแนวใดซะ
บ่ได้ คือว่าคันอ่างอยู่ในห้องก็มี
คันอ่างอยู่นอกไส
เดี๋ยวเฮาเอาคันอ่างลงอยู่ในห้อง เขาจะใช้ได้เด้ ล็อกห้อง
เติ้ล ไอ้เติ้ล สบายดีเติ้ล เติ้ล สบายดีเติ้ล
จ้าเร็ว จ้าก่อน
ธุจ้าเร็วๆ เร็วๆ
เฮ็ดมันสิดีดลงที่แอวกัน จ้าก่อนลูก
<laughs> สงสัยแม่ปลุกลุก มันบ่อยู่ดอก น้ำมันแฮง คันลงหลีบนั่นน่ะคือ ธุจ้า ธุจ้า เร็วๆ เร็วๆ
เสื้อมันหักนี่
อยากนอนอีกบ่ หรืออยากกินข้าว หือ หือ ตายังแดงๆ อยู่ นอนชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งมาที่ไส
ฮอดบ่ชั่วโมง แสดงว่าแม่ปลุกเอาอีหลีเด้นี่
ปลุกเอาหยัง มันเป็นมันบ้าบ่คิด
แล้วก็บ่ไกว
ว่าอย่างนั้นค่ำมืดปิดตา
โอ้
เดี๋ยวเลย 10 โมง 11 โมงก็นอน กลางคืนเวลาพักผ่อนเขาสิมาเลย
ทางพี้มันบ่เปียกนี่ ทางพี้มันบ่เปียก
เจ้าบ่มีเกิบบ่
ก็นี่เด้
เจ้าใส่เกิบบ่ได้หยัง
เอา บ่ได้ออกทางนั้น คิดว่าเจ้าถือเกิบสีฟ้าลงมา ข้อยนึกว่าของอัน ของช่างไฟเด้อันนี้
ของไผจ๊ะ
จักแหละ คันทางช่างไฟเขาเจ้าคือบ่เอาเมือ หรือว่าของช่างเฮ็ดเฮือนนี่บ่ บันได มื้ออื่นได้ยินว่าซ่างสิแยกกันพี่น้อง สิเฮ็ดของป้าแท็กพร้อม แล้วก็เฮ็ดของเฮาพร้อม แยกกันเฮ็ดเป็นสองกลุ่ม ป้าแท็กเพิ่นก็สั่งเหล็กหยังมาเรียบร้อยแล้ว น้องดำก็บ่มาเลย ก็ตั้งแต่หลังปีใหม่ บ่มาใกล้เลยเดี๋ยวนี้ ยามใดน้อสิมา ไคแต่ตอนนี้เขยหล่าบ่ได้มานอน เป็นสาวเอื้อยกับป้าดำ แล้วก็ไก่น้อยมานอน มานอนในฮ้านนี้เนาะ คันแม่นเขยหล่ามานอนก็สิลงมานอนผู้เดียวแล้ว น้องดำบ่มาใกล้เลยเดี๋ยวนี้ อยากให้มันแล้วเลยพี่น้องเอ้ย อยากขึ้นนะ อยากขายแล้วเนาะ อยากฮู้ว่าชีวิตการขายของนี่มันเป็นแนวใด อยากฮู้ขนาดพี่น้อง อยากฮู้อยากเห็น คนที่ผ่านการขายของมาเขาเจ้าก็ฮู้ดีเนาะ แต่เฮานี่ยังบ่ฮู้เลย อยากให้ฮ้านแล้ว แล้วอยากไปเอาของมาลงละ อยากขายละ มันสิเป็นจั่งใด อยากฮู้ว่าการขายของนี่มันสนุกบ่ หรือว่ามันเมื่อยบ่ หรือว่ามันต้องใช้ความอดทนส่ำใด หรือว่าใช้ความพยายาม ใช้หยังหลายๆอย่างเลยพี่น้อง อยากฮู้ เพราะว่าเฮาบ่เคยเฮ็ดเด้เนาะ มันก็เป็นอันที่ว่าตื่นเต้น บ่เคยเฮ็ดแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้น บัดสิได้เฮ็ดแล้วก็ แต่ว่าคาแต่นำร้านยังบ่แล้ว คันฮ้านเฮ็ดแล้วนี่ก็ โอ้ สิฮู้แล้วบาดนี้ว่ามันสิแตกต่างกับความที่เฮาคิดไว้บ่เนาะ เฮาคิดไว้ผัดแบบหนึ่ง ถ้าขายผัดสิเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็อยากฮู้ขนาดพี่น้องเอ้ย แต่กี้ว่าสิได้ขึ้นวันที่ 13 ผัดบ่แล้ว ลุงก็เลยเลื่อนไปอีก จักสิเป็นมื้อใดสิได้ขึ้นบัดนี้ เห็นขึ้นจั่งว่าขึ้นเนาะพี่น้อง เพิ่นมาสั่งมาส่งดินบล็อก มันสิ โอ้เนาะพี่น้อง มันสิตื่นเต้นหรือแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ไผแน่เคยขายของพี่น้องเอ้ย แบบว่าขายของอีหยังก็ตาม แบบเป็นของเจ้าของหั้นนะ บ่แม่นว่าเป็นอันลูกจ้างเพิ่นนะ ขายของเจ้าของเองนี่มัน ความรู้สึกมันเป็นแนวใด ตอนที่ยังบ่ขายและตอนกำลังสิขาย และก็ตอนที่ขายแล้ว ความรู้สึกมันเป็นจั่งใดเนาะ สำหรับเขยหล่านี่รู้สึกตื่นเต้นขนาดตอนนี้ คิดไปในฮ้านและภาพคิดไปแล้ว มีของขายอยู่ในฮ้านเนาะ มีคนมาซื้อบ่ มีลูกค้ามา โอ้ เป็นตาม่วนพี่น้องเอ้ย เป็นตาสนุกดี เป็นตาคักโลดนะ คันมันสิเป็นคือเฮาคิดไว้เนาะ ความคิดกับความจริงมันอาจสิบ่คือกัน มันอาจสิแตกต่างกันเนาะ ความจริงกับความที่คิดไว้ อดใจรอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน้าตาฮ้านลุงเพิ่นสิเป็นจั่งใด บัดเอาของลงมา บัดเอาของเข้าฮ้าน บัดขายของน่ะเนาะ หน้าตาสิเป็นจั่งใด ต้องอดใจรอ เฮาก็อดใจรอ อยากเห็นคือกัน บ่ฮู้ว่าสิภายในเดือนนี้บ่หรือเดือนหน้า สิได้เอาของมาเนาะ สั่งดินบล็อกมาอีก 500 พี่น้อง วานนี้เพิ่นเอามา 400 มื้อนี้เอามาอีก 100 นึง พอดีครบ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี